สวัสดีครับพี่ๆผมมีพระแท้ราคาเบาๆมาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ พระองค์นี้เป็นพระรูปหล่อยันต์ยุ่น พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ วัดป่าอุดมสมพร ด้านล่างมีอุดกิ่งด้วยนะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ สภาพสวย ยาขัดแดงๆเลยนะครับ บนหัวมันจะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ ก็จะมีสนิมเขียวเกาะบางจุดนะครับ สภาพสวย กิ่งดังนะครับ องค์นี้พี่ๆท่านใดสนใจผมเปิดไว้ 180 นะครับ รับประกันพระแท้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ภาพใหม่ๆที่นำมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ สวัสดีครับ